สงสัยครับ อาการคลั่งรักนี่ อยู่ได้นานกี่วันกี่เดือนครับ คือผมคลั่งรักเขาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่ผมคิดถึงเขาตลอดเวลา ทุกๆวันตอนตื่น จะนึกถึงเขาเป็นคนแรก ร้องไห้เพราะเขาบ่อย หวงเขามากๆ อาการประมาณนี้ เป็นได้มาเดือนกว่าๆแล้ว มันระบุเป็นเวลาไม่ได้หรอกครับ จะนานกี่วัน ปีเดือน หรือกี่ปี เรื่องความรักความเข้าใจ มันบอกเป็นตัวเลขทางคณิตศาสตร์ไม่ได้ ส่วนตัวคิดว่า อาการคลั่งรัก จะสั้น จะยาว มันขึ้นอยู่กับว่า เมียจะจับได้ตอนไหน ยิ่งคลั่งมาก ก็สั้นมากครับ สามีนี่คลั่งมา18 ปีละ มันยังไม่เลิกคลั่งเลย ขนาดโดนด่าทุกวัน มันยังบอก กูรักมึงนะ จะ5 ปีแล้ว ยังคลั่งอยู่เลย ไม่ใช่คลั่งรักนะ แต่เป็นอาการคลั่งทางประสาท แรกรัก น้ำต้มผักยังว่าหวาน มีให้คลั่ง คลั่งไปก่อน แล้วจบที่นอนปาดน้ำตา นานอยู่ค่ะ ถ้าผัวไม่รู้ 7 วันค่ะ หน้า7 หลัง7 22 ปีก็เหมือนเดิม เดี๋ยวคลั่งรัก เดี๋ยวประสาทแดก มีหลากหลายอารมณ์ เป็นเหมือนกันค่ะ ช่วงติดซีรีส์ แล้วเจอพระเอกงานดี แรกแรกคลั่งรัก หลังๆคลั่งเป็นพักๆ บางวันมันก็น่ารักหนุบหนิบ บางวันมันก็น่าถีบอะไรแบบนั้น จนกว่าจะตาสว่าง อาการคลั่งรักจะหายไปค่ะ แต่ละคนมีระยะเวลาไม่เท่ากัน อยู่ที่ใช้หัวใจ หรือใช้สมอง ใช้หัวใจก็เวลานานหน่อย ใช้สมองก็อาจจะน้อยลง แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่เกิน 99 ปีครับ เคยคลั่งรักหนักมาก เป็น 2-3 ปี พอมารู้สึกอีกที ก็รู้ว่าโดนของ พระจ๋าช่วยด้วยเถิด คลั่งไปเรื่อยๆ จนมีเขางอกออกมา ไปบ้านหมอปลา แก้ได้ครับ เคยอ่านเจอมาว่า อาการคลั่งจะหมดไป ถ้าได้กินหญ้าบ่อยๆ ค่ะ ผมก็คลั่งรักครับ รักแต่ละครั้งหมดไม่เกิน 2,000 แล้วแต่ท็อปไม่ท็อป บางเดือน คลั่งจนตัวเองไม่พอกินก็มี17 ปีแล้ว บางวันก็คลั่งรัก บางวันก็คลั่งแค้น แรกๆก็คลั่งรัก หลังๆคลั่งน้ำตา นานไหมก็ไม่รู้ บางครั้งก็คลั่งรักพร้อมกันหลายคน มีทั้งฝั่งอเมริกา เกาหลี ญี่ปุ่น จีน ยาวไปจนเจอเรื่องใหม่ค่ะ จนกว่าจะรู้ว่าตัวเองเป็นหมาครับ ไม่ถึงกับคลั่งนะ แค่หายใจเข้าก็หน้าเธอ หายใจออกก็หน้าเธอ เป็นอยู่อย่างนั้น จนกว่าจะได้กัน ก่อนประจำเดือนมา 2-3 วันค่ะ ถ้าคนที่ผมชอบจีบติด คลั่งได้ยันผมงอก แก่กันไปข้างหนึ่งเลย ซึ่งแน่นอน ไม่ติดสักคน